อย่างเนี่ย
<laughs> ยัง เป็นไร
อะไรเกิดขึ้นตกใจหมดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านครับผมซิ่งครับ มันดูแซมวิ่งอกหัก
ดูทางอีกแล้ว
อกหักอีกแล้ว อกหักเมื่อปี
วันนี้เรามาไถสวนนะพี่น้อง
ฮะ
ผมก็ไถได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ เจ้าของรถไถก็นั่งดูครับ สองคนนี่ผัดกันไถแล้วจะเสร็จแล้วนะพี่น้องนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะพี่น้องนะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้
โอ้น่าเกลียด
นอนดีกว่า
น่าเกลียด
เอ๊ะน่าเกลียด
น่าเกลียดเกิน
นอนดีกว่าครับทุกคนอย่าไปสนเสียเอกนะ
ขับรถไถก็บ่ขับไหม
ครับบ่เป็น
โอ้นอนอึ้งตึงอยู่ แง
เนี่ย
่
เฮ้ย
แซม
เอกน่าเกลียด
น่าเกลีย ด น่าเกลียดเกิน
เอกดูอะไรดูอะไร
โอ้ย
เบิ่งมันเนี่ย
บอบอบอเอ๊ะ
มันมาติดเหลืองหรอกนะ
ขนาดดากแซมยังไม่ติด ครับ
ใช่ไงดีวะ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ
ไล่สดบนเนี่ย
อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับผม
เอา เอ็กดัมซิ่งหลายรอบพี่เยอะ
<laughs>
วันนี้มาทำอะไรที่ป่าอุ้ยเขาลงคลิปแล้วบอก
ฮะ ทำอะไรอ่ะ
นอนครับนอนนอนนอน
ดูไม่ได้เลย <laughs> ฮะ
เอาเฮ้ย ไล่สดบ่
แซมมันสบายเกินไปแล้วเขามาทำงานมานอนไหมฮะ
วันนี้จับอะไร เฮ้ยนักเกียรติ ดูโอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีคนดู4คนนะครับ แฟนน้องมิ่งแก้ว แฟนน้องมิ่ง แฟนน้องมิ่งก็มา
เกิน
สงสัยว่าคิดถึงน้องมิ่งนะ อกหักวันละ10 รอบนะครับ
อกหักครับ
แซมมิ่งอ่ะ
หักครับวันนี้อกหัก
น่าเกลียด
เราจะเข้าไปดูคนดังไลฟ์สดนะพี่น้อง
ดูใส่
คนดังไลฟ์สดเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้
วันนี้อาฮินก็ลุยป่าอยู่ครับ เพิ่งผัดกับผมไปกินเอง อันนี้สบายอย่างเดียวเลยพี่น้องขับรถหกล้อมาส่งอย่างเดียวไหม
ไม่เกลียดเสียอีก
น่าเกลียด แซม อู้ยุงเยอะเหมือนกันนะพี่น้อง
เฮ้ยทำไมไลฟ์สดได้วะอยู่นี่วะ
ฮะ ไม่รู้ดิ ลองไลฟ์ อันนี้ก็เอ็กดัมซิ่งลองไลฟ์นะครับ
เฮ้ยทำไมเน็ตเร็วจังวะ
น่าเกลียด <laughs> สวัสดีแซมวิ่งครับ <laughs> อย่า
ไล่ว่าไล่ลาดเสียเอกว่าวะ <laughs> น่าเกลียด
ดูครับ ดูคนหลอนครับพี่น้อง
มานอนดูตัวเอง
มันนอนดูตัวเองในไลฟ์สด
<laughs>
<laughs> นอนดูตัวเองในไลฟ์สดนะ
สวัสดีหลายๆท่านครับผม
สบายเกินไป
ใครมีสาวๆเนาะ นายเกียรติ อกหักวันละ10 รอบครับอู้
โอ้ อย่าบอกนะจะไลฟ์สดอ่ะ น่าเกลียด
รับเสียเอกเลยแหละ
อันนี้ก็ไอฮิงก็กำลังบุกป่าบุกฝนอยู่นะ <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วครับ10 ไร่ ผัดกันขับนะพี่น้อง ช่วยช่วยกันไป ดูดู อู้นไปไกลเลย ดูดูดู นู่นนะเห็นแต่รถบุ้งบุ้งนู่นนะ เสร็จยังครับ ไอฮิงนี่ต้องรีบนะครับ รีบกลับไปล้างรถ
โอ้ยล้างทันไหมวะ
ฮะ
ผมกลับไปล้างรถทันไหมวะ
ทานค่ำๆกันนั่นก็ได้หรอก พรุ่งนี้เราก็วันนี้มาทำงานให้มันเสร็จครับ ทีมงานขี้กระตือก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำบุญครับ <coughs>
โอ้ยเจ้าไทยคอยมันจะมีคนเบิ่งอยู่บ่อุ้ยมันทำแข็งงาม
อู้
น่าเกลียด
ตอนนี้ ตะตุงหนีแล้วนะ ตะตุงไปไหนเนาะนี่ แซมนาเกียรติ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีคนดู8ท่านครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่กับยุงนะครับ ยุงกัด โอ้โห ยุงเยอะดิ ไม่ได้เอายากันยุงมาเนาะ ไม่รู้คนนอนนั่นกดแชร์ให้ยังไง
กดแล้วครับกดแล้ว กดถูกใจให้3 ที
เฮ้ยแซมอะไรนะ
อะไร
จาก
เจ้ารอคอยว่าอะไรหรอก
โอ้ <laughs> แซม ต้องดูช่างเอี่ยวยกล้อ
ช่วง รออะไรพี่แซมรักใครคลิปนี้มีคำตอบ
ดูสภาพแซมวิ่งครับ นอนสบายอย่างเดียว แซม
ครับน่าเกลียด
น่าเกลียด น่าเกลียดเกิน
เอ้ยเด็กห้ามหน่อยๆอยู่
ฮะ
ห้ามหน่อยๆยังไม่จับ เออโอ้ย เจ๊ก เจ้าเนี่ย
FC ขอร้องมาให้แกล้งแซมวิ่งนะ
โอ้ยเจอจะแกะยังไงอีก FC โอ้
ไอฮิงนี่ไม่มีใครสนใจฮิงไงนะ
น่าเกลียด <laughs> เจ๊ก เจ้าจะมาไลฟ์สดแกล้งข่อยได้จังได ข่อยเป็นผู้จัดการเลย เอ้ยเจ๊กน่าเกลียดคนกำลังนอนไหม
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ใส่ยุงกัดยุงกัด ยุงกัดไหม <laughs> โอ้จะตบยุงให้ไหมอุตส่าห์หวังดีบักแซมไอ้แซม
เจ้าดิ
โอ้ขากล้องอยู่บนรถไถเหรอ ช้างอยู่ไหน บ้า บ้าเอาการเลยทีเดียวนะพี่น้อง หิงบุกป่าลุยฝน ฮะ
ตามมานี่ตามมานี่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอะไรน้องเอ็กมานี่
น้องเอ็กน้องเอ็ก น้องเอ็ก
น้ำซิ่งนะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องเอ็กครับตาม น่ารักอ่ะ
อันนี้ก็
ไอ้เฮง
เหลือประมาณกี่ร่องเนาะ
นี่ก็เป็น
ใช่ครับไม่เป็นสวน ยางพาราครับ
ใช่ครับสวนยาง
แสมวิ่ง
นี่ก็เป็นขนนกนะพี่น้อง ขนนก ไอ้ยิงใกล้หายเสร็จแล้วแล้ว ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
เหลือประมาณ หนึ่ง เหลือ1 2 3 4 5 6ร่องแป๊บเดียว เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ทำไมคนไม่ดูเท่าของแซมวิ่งวะ
ไหนมาเห็นคนบอกว่าให้แก้แกมวิ่งเลย เอ็กซ์
ดูกว่าโดนแกล้ง 16:23 นาที หาม เย้งเอาขากล้องก่อน ขากล้องขากล้อง มันไม่ ยากให้ไปถ่ายเฮ้ยให้มันเสร็จเร็วๆช้าบ่อย่างหรอก บักเฮง เดี๋ยวใส่ขากล้องแป๊บ
เอกมันไล่ว่ะมันมั่วว่ะ มันมั่วมวนว่ะ
มัว ฮะ
มันมั่วว่ะ
มัวไอ้ไหน
เน็ตมันซา
ดู ทุกคนครับคอมเมนต์มาว่ามันชัดไหม
ดูมันจะชัดได้ไงอ่ะ ดู <laughs> ไม่เลยครับโอ้เอ๊ะจะแกล้งจะขอ ดูครับ
เฮ้ยทำไร
แอคชั่นจะได้
โอ้ถ้าเน็ตไม่
ตัวเองล้ม เอ๊ะไม่เกี่ยว
นี่อ่านคอมเมนต์รู้ว่าแกล้งแซมหน่อย สวัสดีคุณสุรชัยเหรอครับ
แกล้งแซมไม่ได้ต้องแกล้งตัวเอง ทำท่าสะดุดล้มแล้วก็ไปนอนเก๊กนะพี่น้อง ดูครับโอ้คนเรา เจ้าอย่าหาเห็ดอย่าหาทำอย่างนี้
นี่
แกงเสียงหน่อยไหนเสียง เองนะเกียรติ
ไปเปิดพาไปดูหิงไข่ครับ โอ้โห
เอาไป ไอ้ฮิงไอ้ฮิง
เองต้องถ่ายเพื่อ เหลืออยู่ประมาณ 4-5 ร่องครับเดี๋ยว
ที่มันยัง
ไป สวัสดีครับ ทั้งสองคนเลยสวัสดีครับผม มาดูไอฮิงขับรถไถลุยป่านะวันนี้ แกขี้ดื้อ
น้องแบมคือ
น้องแบมขี้ดื้อ
เอ๊ะมันน่าเกลียด มันขั้นมันเลยเนี่ยยุ
โอ้แกล้งบ่ได้บอสนี่นะ
โอ้ยจะมาแกล้งใครได้ไรเราเสีย
หาเพื่อ FC ไหมฮะ
อ่ะเอ๊ะเนี่ยเจ้ากินหัวใจใจ วันนี้เราจะมาให้ความรู้นะพี่น้อง เนี่ย รู้จักไหมย่านะ
มันเป็นใบไม้ไม่ได้หรอกครับสวัสดีคนดู10ท่านครับ
โอ้โห
สวัสดีเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ฝากบอกใจ
ถือมา
มันเอาเบิ่งข่อยดอก
คุณทำอะไรเนี่ย นะดูว่าฮีก็ได้ครับ ไปเดินให้
เอาละ
ฮะ อันนี้ ดู บักโจ รีบนะ อันนี้ก็300ครับเสร็จพอดี อันนี้ก็ไถใน สวนยางครับในร่องยางนะครับ ก็เนื่องจากป่ารกเกิน ทางเด็ดนะตรง ตอนนี้เราก็อยู่ อะไรนะ
เมืองสีทรงธรรมครับ
<laughs> สีตรงข้าม บักแซม
ก็เลย คนจะไปเบิ่งคนเบิ่งจะคนแล้ว โอ้สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะผม
สวัสดีครับอยู่กับแก๊งขี้กระตึก สวัสดีด้วยครับ โอ้
โอ้โห
ฮะ ดูทำท่าทางครับวันนี้อกหักมาแล้วสิครับ จะอกหักแล้วนั่งนะ
เจ๊เจ้านะ ทำไมหรอเขาได้รัดเจ้าดอก
บ อกมาตรงๆโลดเป็นหยังนั่งคุย
ถ้าใครอยากเจอนะ อยากเจอผมเจอได้ในงานนะครับ
พูดคือนักเลงเถอะวะ
เจอได้ไง เจอในงานก็ทักทายกันนะครับ เจอผมได้ในงานครับ ไม่มีอะไรครับทุกคน สวัสดีลิงลิงนะ เขาขยันเขาขยัน
เขาเป็นคนรักครอบครัวครับ
รักครอบครัวต้องขยันแบบนี้แหละ
เพิ่งมาเปลี่ยนเราเมื่อกี้นี่เอง
ถ้าอยากรักครอบครัวแบบฮิงนะต้องขยันแบบนี้นะพี่น้อง อย่าทำตัวเหมือนซีเอ็กเด้อ ซีเอ็กนี่ <laughs> แนม แก้วพี่น้องแก้ว
งองอ ใครจะ บริจาคทำบุญครับ โอนไปบัญชีเชี่ยมิมได้แล้วนะ <laughs>
ใช่ครับบัญชีเสียมิมใครมีเฟซเสียมิมนะ
ก็พรุ่งนี้เราก็
พรุ่งนี้จะออกเดินทางแต่7 โมงครับไปถึงนู่นก็ นู่นแหละ บ่ายๆสายๆนั่นแหละครับ
ครับ
ส่งผมเจ้านี่เนาะ วัยรุ่นเมกาเลย
ไม่รุ่นเมกา เอ้ยดูนี่ทำไมหน้าขาวจังวะ ให้ได้สดสักทีเฮ้ยไม่เคยได้ไลฟ์สดเลยเนาะ เขาดูตรงไหนวะว่าไลฟ์สดแล้วผู้ติดตาม นั่น
โอ้ยเจ้าเบิ้งมาเป็นบ่เจ้าก็ลองหยุดไหลบ้างวะก็จะบอก
บ อกคอยจะเสียแก้วคนวะ
โอ้ ทีนี้ก็ มา อยู่จะเสร็จแล้วนะครับ จะเสร็จแล้ว นี่
หน่วย
นี่สีสด
ป๊อป ครอน
อ้าว
ก้าวโอ้สดดีวะเนาะ
<laughs>
ธรรมชาติโอ้ลมพัดวอยๆครับ
ธรรมชาติ มันน่าปิ้งเนื้อจริงๆนะพี่น้อง
วันนี้ทีมงานขี้กระตือก็มาช่วยป่าตุง ไถร่องยางนะพี่น้องนะตอนนี้เราก็อยู่ที่ หนองดุมครับ
<laughs> เจอได้ครับที่น้องดุมนะพี่น้องหาให้พ่อแล้วกัน
เฮ้ยอยู่ที่ไหนนะ
ทรงผมเจ้านี่วัยรุ่นอเมริกานะพี่น้องเซเอกนี่ดูทรงผมก็รู้ครับนี่มีปัดข้างเลยนะ
เสียงทำหยังเลย FC บอกจากให้แกล้งแซมวิ่งนะแต่แกล้งไม่ได้ระแวง
แกล้งได้นะพี่น้อง
ไม่ได้แดกคอยหรอก
เซเอกอาจจะแกล้งก็แกล้งดีๆ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมันว่า จับงัดเข้างัดขานะงัดแข้งอยู่บน เซกมียังถอน
ฮะ
ไปนั่งถอนมา
<coughs> ผมไม่ได้เป็นคนกินเหล้ากินยาครับ สวัสดีด้วยครับสวัสดีคนดู13คน ทำไมไม่มีใครสนใจอาฮิงเลยอะ
ไอฮิงอยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮิงอยู่ในป่า
นี่ก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนดู16คนด้วยครับผม
สวัสดีนะ โอ้ยน่าเกลียด
น่าเกลียด
โอ้
แม่โอ้ยน่าเกลียด
<laughs>
อ้าวเงียบทำไมอะ จะเงียบทำไม นี่ผมก็ทิ้งรถกระบะไว้ที่
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับ อย่าไปเชื่อนะพี่น้อง ซีเอ็กนี่เชื่อไม่ได้
ทำไมไม่มีใครตอบคอมเมนต์เลยเนาะ
ไปโทรมาปะ อ๋อ FC ทำนะฮัลโหลครับผม โรบอท ฮัลโหล บักโจ๊ก ครับผม
<laughs>
ไม่มีเน็ตครับ เน็ตไม่แดง เอาเน็ตบ่แรง
สวัสดีครับสวัสดีคนดู15ท่านครับสวัสดีด้วยครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แซมวิ่งเฮ้ยไม่ใช่เอ็กดัมซิ่งให้ด้วยครับผม
น่าเกลียดสิอีกน่าเกลียด บุโฆษณากันเลย
โอ้
อย่าทำอย่างนี
สู้มือสู้มือ อ้ย่าร้องเพลงได้ไหม
ไม่ว่า เอามันบ่ติดดอก มันติดอยู่บ่
ติดนะวันนั้นยังติดเหลืองเลย
ใช่เหรอพี่ร้องเพลง
ร้องเพลง ติดเหลืองเฉย สวัสดีคนดู17ท่านครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะย้ายรถไถกลับ
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
ไม่ว่าเอ้ ยโอ้
เข้าใจ
บักที่รักบักที่รัก
อ๋อ เอก
ฮะ เอ้
บ้า
ย
ก็ไม่เลย
ไป
ฮัลโหล ฮัลโหลครับผม ได้ยินครับได้ยินได้ยินเองอยู่ไหนนี่ ไปเองไปไหม โอ้เอา10 ล้อไปเลยกลัวอะไร
ขี้โม้อีกแล้วแซมวิ่ง
อะไรนะ เออขี่รถอะไรมาก็ได้มาเอาติ๊กเกอร์กับพี่มา พี่เหลือไว้ให้อยู่
โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ
อะไรนะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมช่วยหิงไถก่อนนะ
ได้ได้ได้มาดิ
บ๊ายบายครับ
เองมาได้ไหมล่ะ
ช่วยหิงเปลี่ยนหิงก่อนหิงมันเหนื่อยละ
ฮะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ได้ได้เองมาได้ไหมล่ะ